สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ได้มา เยี่ยมแปลงนะครับ มา หาแปลงสัมมาอาชีพนะครับต้นแบบระดับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งสภาเกษตรได้ มา จดขึ้นทะเบียนองค์กรกับกลุ่ม กลุ่มนี้นะครับตั้งแต่ปี 2563 นิวเลมอนนะครับต้องเป็นระยะห่างครับ ครับ ก็อยากถามคุณแม่ครับว่า ที่มาที่ไปของสวนสองสุวรรณเราเนี่ย มีที่มาที่ไปไงนะครับ ครับ
ค่ะ ที่มาที่ไปของสวนสองสุวรรณ ขอบอกอีสานเด้อ
ครับขออนุญาตครับ
เริ่มแรกก็มาจากสภาเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูล่ะค่ะตั้งแต่ปี 56/57 ค่ะแล้วก็ เพิ่นก็สนับสนุนเราในเรื่องเกษตรหลายๆเรื่องเรื่องความรู้ที่เราบ่รู้จักหยังเราบ่รู้จักเพิ่นก็ส่งเราเข้าอบรม
ก็มีหน่วยงานอุตสาหกรรมจังหวัด ของกระทรวงวิทยาศาสตร์วของพัฒนาชุมชนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะแล้วก็มีอีกหน่วยงานหนึ่ง
หน่วยงาน
กับสภาเกษตรแนะนำคือกัน
สภาเกษตรนะมา
เพราะว่าหน่วยงานพลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์ครับให้เขามาเบิ่งอย่างแม่พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ เพิ่นมา
โอ้ทำพลังงาน
ลงพื้นที่ถึงบ้านเรานี่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นจะให้โดรน พลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อครับครับตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
จ้ะให้เป็นตู้เป็นโดรน
ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นรู้จักมาจาก สภาเกษตรจังหวัด
ครับข้อมูลได้จากสภาเกษตร
ค่ะข้อมูลมาจาก
คือเนี่ยนี่คือผลประโยชน์ของการขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร
ค่ะ
กับสภาเกษตรเนี่ยเพราะเขามีทะเบียนจดขึ้นทะเบียนไว้แล้ว รูปเป็นกลุ่มแล้วการเฮ็ดงานหยังก็หน่วยงานใดเขาก็จะมาต่อยอดมาจับเบิ่งว่ากลุ่มเขามีความเข้มแข็งจังใดเฮ็ดจังใดหน่วยงานต่างๆก็สิซอยเข้ามาพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
สินค้าพัฒนากลุ่มอาชีพให้เรามีความเข้มแข็งยั่งยืนและมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของกลุ่มเฮาที่ว่าเฮาได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากที่
ค่ะ
สภาเกษตรมาจับบ่มีหยังพาไปอบรมพาไปเบิ่งงานนั้นเบิ่งงานนี้แล้วกลับมาก็มีหน่วยงานนั้นมาสอนนั่นสอนนี่
ค่ะ
จนปัจจุบันมีกระทั่ง จะได้ขออย.นะครับ
ค่ะ
ของสสวหน่วยงาน
ค่ะ
ก็จะมาทำเรื่องของอย.ให้สายพันธุ์นะครับครับ คุณแม่ระเบียบนะครับเจ้าของ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ สวนสองสุวรรณนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ ไม่เพิ่นได้ ว่า ผลพวงจากการที่ เราได้ขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรกรแล้วได้อะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ตามที่คุณแม่ว่านะครับก็ได้หลายๆอย่างครับ
ค่ะได้หลายหลายอย่าง
ครับครับ มื้อนี้ก็ สิขอรบกวนเวลาคุณแม่ท่านนี้ครับก็ ขอบคุณคุณแม่แล้วนะครับที่คำแนะนำนะครับครับครับก็ขอสวัสดีกราบลาครับ ครับผม